สวัสดีทุกๆคนนะคะ ได้ยินเสียงเตยแล้วช่วยพิมพ์มาหน่อยได้ไหม เช็คนะคะว่าได้ยินเสียงกันหรือเปล่า ได้ยินไหม ขณะนี้เวลา 2 ทุ่มได้ยินนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะที่เข้ามาในไลฟ์วันนี้ โอ้โห เข้ามาเยอะเลย ก็วันนี้เตยตั้งชื่อหัวข้อว่า <laughs> อะไร ตืดวันนี้เตยตั้งชื่อหัวข้อว่าเลิกห่วงคนอื่นแล้วก็รักตัวเองบ้าง เพราะว่าไฟล์นำนั่งสมาธิที่เตย แล้วก็ทีมงานเลือกมาในวันนี้ค่ะ อยากให้ทุกๆคนน่ะได้ นอกจากวันนี้ได้นั่งสมาธิแล้วก็คือได้ฝึกตัดความกังวล ตัดแบบ ถ้าเราใช้ชีวิตไปเราจะรู้สึกเลยว่าเรามีห่วงเยอะนะ เยอะมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะห่วงอะไรอ่ะ คนมีครอบครัวแล้วก็ต้อง ใครยังไม่มีครอบครัวก็ห่วงพ่อห่วงแม่ห่วงเรียน ห่วงอนาคตการทำงาน ใครมีครอบครัวแล้วก็จะห่วงลูก ห่วงสามี ห่วงสัตว์เลี้ยง ห่วงอะไรต่างๆนานา แม้แต่แบบ เอ๊ะ สามีออกจากบ้านแล้วจะไปไหน เนี่ย บางคนหมาไม่กินข้าวเราก็ยังเป็นกังวลเลย เนี่ย แต่ละวันเราใจเรามีเรื่องไปห่วงคนนู้นคนนี้เยอะมาก แต่คนที่เราลืมห่วงเลยก็คือตัวเองเพราะฉะนั้นการนั่งสมาธิในคลิปนี้นะคะ เราจะได้ยินเสียงพระอาจารย์ท่านแนะนำว่าเราควรจะ วางตัววางใจยังไงกับสถานการณ์แบบนี้ว่าให้เราควรจะห่วงแค่ไหน และที่สุดแล้วอ่ะเราจะห่วงตัวเองได้ยังไง เราควรห่วงเรื่องอะไรบ้างที่มันเป็น เรื่องที่แท้จริงในชีวิตนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเปิดไฟล์นั้น แต่ว่าสำหรับใครที่ แล้วแต่อัธยาศัยคนนั่งนะ ว่าบางคนนะก็ชอบฟัง เสียงนำนั่ง ก็คือ แล้วก็บางคนน่ะก็ไม่ได้ชอบฟังเสียงนำนั่งนะคะ ก็อยากให้คิดว่าอย่าไปคิดตามใครไม่ชอบก็อย่าไปคิดตามนะคะ ทำใจให้นิ่งๆว่างๆ แต่ว่าสำหรับคนที่นั่งใหม่หรือว่าอย่างเตยเนี่ย เตยก็ยังรู้สึกว่าเตยก็ต้องอาศัยเสียงนำนั่งให้ใจมันนิ่งยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อที่จะ น้อมนำใจให้มันนิ่งยิ่งขึ้นนะคะ ก็ใครที่ไม่ชอบก็คิดว่า พิจารณาไปตามเสียงนั้นนะคะ ว่าให้เราตัดห่วงกังวลได้ยังไง โอเค ค่ะ เดี๋ยว มานั่งกันเลยดีกว่า <laughs> พูดน้อยลงเรื่อยๆ เพราะว่าวันนี้เราจะนั่งประมาณ 20 นาทีเลยนะคะ เราต้องพัฒนาขึ้น โอเค ขอบคุณค่ะ
หลับตาของเราเบาๆ ค่อนลูก พอสบายๆ คล้ายๆกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจให้ว่างว่าง แล้วก็มาสมมติว่า ภายในร่างกายของเรานั้นน่ะ ปราศจากอวัยวะ ไม่มีปอด ตับ ม้าม ไต หัวใจเป็นต้น สมมุติให้เป็นปล่อง เป็นช่อง เป็นโพรง เป็นที่โล่งๆว่างๆ กลวงภายใน คล้ายๆท่อแก้ว ท่อเพชร ใสใส คราวนี้นะ เรามาฝึกตรงนี้กันนะลุงนะ ฝึกตัดทุกๆห่วง ที่เป็นเครื่องกังวลของเรานะ เราฝึกเอาไว้ ฝึกกันไปทุกวัน สิ่งที่เราห่วงก็ เรื่องคน เรื่องสัตว์ สิ่งของทรัพย์สินเงินทองเป็นต้น ก็จะวนๆเวียนๆกันอยู่อย่างนี้แหละ เราลองมา พิจารณาถึงสิ่งเหล่านี้ไปตามความเป็นจริงว่า คนก็ดี สัตว์สิ่งของ สมบัติทรัพย์สินเงินทองที่ดิน ตึกรามบ้านช่อง เพชรนิลจินดา อะไรต่างๆเหล่านั้น มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ และก็เสื่อมสลาย บ้าน บ้านเรา แต่ไม่ใช่บ้านของเรา เพราะแต่บ้านของเราเนี่ยเราปรารถนา อยากให้มันสวยมันงามมันคงมันทนเนี่ย ไม่มีปลวกมดแมลง ไม่มีฝุ่นละออง ไม่ผุไม่พัง มันก็ต้องได้ดังใจนะ แต่สังเกตไหมจ๊ะว่ามันไม่เป็นอย่างนั้นเลยนะ เราต้องปัดกวาดเช็ดถูซ่อมแซม แต่ถึงจะทำอย่างนี้มันก็ยังผุมันยังพังอยู่ บ้านเรา แต่ไม่ใช่บ้านของเรา นี่ เราควรจะห่วงควรจะห่วงไหมล่ะ เสื้อผ้าก็เหมือนกัน เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็เสื่อมสลาย ลูกเรา แต่ก็จริงๆแล้วก็ไม่ใช่ลูกของเรา เลี้ยงได้แค่กาย แต่ใจน่ะมันเป็นของเขา เราเลี้ยงให้เขาโตได้ แต่จะให้ได้ดังใจเราเนี่ยมันยาก ขนาดอยู่ในครรภ์มารดาสมมติว่าเราเป็นแม่ ตั้งครรภ์ทนุถนอมครรภ์ จนกระทั่งเขาเกิดมา ให้ข้าวให้น้ำให้นม ให้ขนมนมเนยอาบน้ำอาบท่าให้สั่งสอนทุกอย่าง ให้เสื้อให้ผ้าส่งเสริมให้เราให้เรียน เรื่อยไปเลย แต่ว่าบางทีก็ไม่ได้ดังใจเรา บางทีเขาก็ดื้อกับเรานะ เห็นไหมจ๊ะว่าลูกเรา แต่ไม่ใช่ลูกของเราหรอก จะให้มันเป็นไปตามใจเราปรารถนานั้นยาก เพราะมันชีวิตของเขาเขาก็ต้องดูแล ชีวิตของเขา มีความคิด คำพูดการกระทำของเขา เพราะฉะนั้นก็ต้องห่วงกันพอประมาณ ไม่ถึงกับยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเรา โลกอยู่ในท้องเนี่ย ยังดื้อกับเรา และไอ้ที่ไม่ได้เกิดในท้องเราเนี่ย ที่เป็นพ่อของลูกนะ มันจะยิ่งดื้อกว่านี้นะจ๊ะ อันนั้นล่ะสามีเรา แต่ไม่ใช่สามีของเรานะคิดกันให้ดีนะ อยู่บนบ้านก็เป็นของเราลงจากบ้านไม่รู้ จะเป็นของใครก็ไม่รู้ ที่พูดนี่ไม่ได้ให้ทะเลาะกันนะ ให้ได้ศึกษาเอาไว้ว่า สามีเราภรรยาเรา แต่เป็นสามีของเราภรรยาของเราหรือเปล่า ลูกอยู่ในท้อง เลี้ยงมากับมือตั้งท้อง ดูแลอย่างดีมันยังดื้อ และไอ้ที่ เราได้เข้ามาตอนโตน่ะ ตอนเขาอายุ20กว่าบาง30กว่า40กว่าน่ะ นั่นยิ่ง ซุปเปอร์ดื้อเลยเนี่ยมันจะดื้อมาก แต่เราไปวิตกไปกังวลไปห่วงอะไรมากมันทุกข์ใจนะ สมบัติทรัพย์สินเงินทองที่ดินอะไรทุกอย่างมันก็อาศัยกันชั่วคราว มันก็ ผลัดกันชมเรามีบุญ มันก็เป็นของเราเราก็ครอบครองได้ เราหมดบุญก็เป็นของคนอื่นเข้าไป จะมายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเราก็ทั้ง หวงทั้งห่วงอะไรกันมากมาย นี่คือสิ่งที่เราต้องพิจารณา คำพระท่านว่าเป็นอนิจจังเป็นทุกขังเป็นอนัตตา มันเปลี่ยนแปลงกันอยู่เรื่อยๆไม่ใช่คนอยู่ในสภาพเดิมนะ บังคับบัญชาไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราควรห่วงคือตัวของเราเอง ไอ้คำว่าตัวของเราเนี่ยไม่ใช่กายหยาบนะ เส้นผมเนาะผมเรา มันยังไม่ใช่ผมของเราเลย บอกไม่ให้มันงอกมันยังงอก ไม่ให้ร่วงมันก็ร่วง ไม่ให้มันหยิกมันก็หยิก ไม่ให้มันเหยียบก็เหยียบ มันสารพัดไปหมด เส้นผมขนคิ้วขนตาอะไรทุกอย่างในร่างกายเนี่ย มันก็ยังไม่ใช่ของเราเลย ตายแล้วก็เอาไปไม่ได้ ตกไปเป็นสมบัติของหมู่หนอนทั้งหลายเนี่ย ของสัตว์ทั้งหลายตัวเล็กๆนี่ความจริง ซึ่งเราจะต้องหมั่นพิจารณา ตัดให้ขาดจากใจ ว่าแม้แต่ร่างกายเราก็อาศัยชั่วคราว ไม่ช้าเราก็ต้องจากไป เสื้อผ้าแว่นตาปากกา รองเท้าก็ชั่วคราว ตึกรามบ้านช่องก็ชั่วคราว ที่ดินก็ชั่วคราวรถลาชั่วคราวตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์ ชั่วคราวหมดครอบครัวก็ชั่วคราว ถึงคราวก็แยกย้ายกันไปตามวิบากกรรมกัน คนละทิศคนละทาง คิดอย่างนี้ได้แล้วเนี่ยใจจะสบายสบาย ตอนนี้เราเข้ามานึกถึงบุญ ที่สั่งสมเอาไว้ตั้งเยอะแยะมากมายก่ายกอง นับภพนับชาติไม่ถ้วนกันนะ จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้เนี่ย นึกถึงบุญที่เราจำได้ก่อน ที่ประทับใจปลื้มจนลืมไม่ลงเลย นึกทีไรปีติเบิกบานเอาบุญนี้ก่อน เดี๋ยวมันจะไปดึงดูดบุญอื่นๆเนี่ยตามมา เนี่ยบุญอื่นๆเนี่ยก็ตามมา รวมเป็นดวงบุญที่ใสๆรวมเป็นดวงบุญใสๆกลมรอบตัวเหมือนดวงแก้วกายสิทธิ์ กลมรอบตัว เหมือนดวงแก้วกายสิทธิ์ ใส ประดุจเพชรลูกที่เจียระไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย งามเหมือนเพชรต้องแสง มีประกายเจิดจ้า นี่เป็นดวงบุญนะจ๊ะ เราก็เอาใจเนี่ยมาหยุดมันนิ่ง อยู่ที่กลางดวงบุญใสๆอย่างสบายสบายนะ ให้หยุดให้นิ่งอย่างสบายสบาย ทำใจให้เบิกบานให้แจ่มชื่น ให้มันยิ้ม ออกมาจากภายใน สบาย ให้หยุดให้นิ่ง แล้วก็แผ่เมตตา ให้ความรักความปรารถนาดีต่อทุกสรรพสัตว์ ต่อสรรพสิ่งทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งปวง เป็นคนเป็นสัตว์ เป็นกายละเอียดทั้งหลายนะ แล้วก็ให้อภัยทาน ลืม ในสิ่งที่ เพื่อนมนุษย์พลาดพลั้งล่วงเกินเรา จะโดยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตาม ลืมไปเลย ลืมไปซะให้หมด แล้วก็ทำใจให้สบายสบาย เหมือนเราอยู่ตัวคนเดียวในโลก สมบัติที่แท้จริงของเรานะ่ะ มีเพียงดวงใสๆเป็นดวงบุญของเรา มีใจเนี่ย ซึ่งเป็นตัวเราหยุดนิ่งๆสมมุติว่าเป็นตัวเรานะเป็นความรู้สึกของเรา อยู่กลางดวงบุญหยุดนิ่งๆให้ใจใสใส ให้เบิกบานให้แจ่มชื่น จะภาวนาสัมมาอรหังประกอบไปด้วยก็ได้ หรือจะไม่ภาวนาก็ไม่เป็นไร รักษาใจให้ใสใส ให้มันหยุดให้มันนิ่ง เรามีสมบัติอยู่แค่นี้เนี่ย ถ้าจะหวงก็ให้หวงดวงนี้ ดวงบุญใสๆถ้าห่วงก็ต้องให้ห่วงตัวเราเอง ไม่ให้ไปอบายภูมิ ให้ไปสุคติภูมิสุคติภพ สุคติโลกสวรรค์ ห่วงต้องห่วงตรงนี้ ห่วงอย่างนี้ไม่มีพิษไม่มีภัยไม่มีโทษ ปิดประตูอบาย เปิดประตูสวรรค์ เปิดหนทางพระนิพพาน จะทำให้เราเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ถึงพุทธรัตนะถึงธรรมรัตนะ ถึงสังฆรัตนะ ที่ใจหยุดยากก็จะหยุดง่าย มืดก็จะสว่าง ขุ่นก็จะใส คืนนี้ก็เช่นเคย ใครเหนื่อย ใครง่วง ใครเพลีย ใครเหนื่อย ใครง่วง ใครเพลีย ก็ปล่อยให้มันหลับไป ใครเมื่อยก็ขยับ คันก็เกา ฟุ้งก็ลืมตา แล้วก็ค่อยๆเริ่มต้นว่ากันใหม่ ทำกันไปอย่างนี้นะลูกนะ ให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวคืนนี้ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆ สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนรักขังพันธามิสัพพโส เตทลัทธาสุขิตาวิลุณหาพุทธศาสเน โรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต สา
เย้ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการนั่งสมาธิวันนี้ รู้ไหมวันนี้ทุกคนนั่งตั้ง 20 นาที เก่งมากๆเลยนะคะ ใครที่ได้นั่งตั้งแต่แรกนะ แล้วก็ไฟล์นำนั่งสมาธิ อันเนี้ย ของพระอาจารย์รูปนี้นะคะ เป็นไฟล์นำนั่งโปรดของเตยเลย ชอบมากๆ เพราะว่าท่านเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากว่า แม้แต่เราไปห่วงอะไรตั้งมากตั้งมายอ่ะ แต่ว่าเราลืมพิจารณาไปหรือเปล่าว่าขนาดลูกในท้องเรา เราเลี้ยงมาเขาอยู่ในท้องเราอ่ะ เขาก็ยังเราเลี้ยงได้แค่กาย เลี้ยงให้เขาโตได้ แต่ เขาอาจจะไม่เชื่อฟัง ไม่จำเป็นต้องเชื่อฟังเรา แล้วก็เขาก็ยังดื้อกับเราเลย เอาอะไรกับคนอื่นที่เราไปเจอเขา เราไม่ได้เลี้ยงเขามาตั้งแต่เกิด ไปเจอเขาตอน 20 ปี 30 ปี 40 ปี เขาทุกคนก็มีชีวิตของตัวเองอะค่ะ สิ่งที่เราควรจะห่วง หวง ห่วง มีอยู่2เรื่องก็คือ 1 หวง หวง ดวงบุญ หวงบุญของเรานะคะ แล้วก็ห่วงตัวเองดีกว่า ห่วงว่าตัวเองเนี่ยจะลงนรกลงอบายไปทำไม่ดีหรือเปล่า แล้วก็จะมีที่ไปที่ไม่ดีนะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้ หลังจากนี้ก็ ราตรีสวัสดิ์นะคะ วันนี้ทุกคนเก่งมากๆ แล้วก็ทำดีมากๆแล้ว เดี๋ยวเราไปพักผ่อน reset ร่างกาย แล้วก็ได้ reset จิตใจแล้ว เดี๋ยวเราไป reset ร่างกายใหม่ เดี๋ยวตื่นมาพรุ่งนี้เราจะดีขึ้น เราจะทำทุกอย่างได้ดีขึ้น การงาน การเงิน ชีวิตของเราจะดีขึ้นทุกๆวันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเติมพลังให้ชีวิตในวันนี้นะคะ เราไปก่อนนะ เจอกันพรุ่งนี้ 2 ทุ่มค่ะ บ๊ายบาย อะไรนะคะ วันนี้จบไม่เร็ว วันนี้นานกว่าเดิมแล้วนะคะ พรุ่งนี้เจอกัน ใครมีคำถาม ฝากไว้นะ